ขโยขเยขโยกดูม้าวิ่งขโยกขเย ม้าวิ่งกระโดกกระเดกเสียงดังกับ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 โอ้ยมาตัวแรกก็คือคนมาเป็นรอยแท้ คือจังเสียละมือ มาบ่แข็งแรงบ่ไหวเลย เออ เอาเอาใหม่ มาวิ่งกับกับกับเดี๋ยวเดียวลับตาไป มาวิ่งเร็วไวเร็วทันใจควบกับกับมาวิ่งเร็วรีบดูสิหายไปมาพี่มาพี่อย่าไปไกลพระอาจารย์มันสิบาปโค้งมาพี่ มาวิ่งเร็วไวเร็วทันใจควบกับกับกับ มาเป็นรอยละ มาเป็นรอย ตัวแรกนี่ละขี้ดื้อเด้ตีจมูกแบบที่นี่ฟังเทศแล้ว พาเพื่อนให้ พ่อนให้ยังแล้วจะตีหมู่บ่บัด ตีบ่มาลอย ตีตัวเป่าเนี่ยสัญญากับพระอาจารย์มันก็สิตีหมู่บ่บัด บาปดิพระอาจารย์เพิ่นบอกว่าบาปดิอย่าตีหมู่เด้อบัดนี้เด้อ นายนี่ก็ขี้ข้านเลี้ยงนี่มาตัวนี้ มาขี้ข้านเลี้ยงนี่ เออ อันนี้มาตัวใดนี่ อันนี้ก็มาขี้ดื้อรอซื่อๆนี่ก็ดื้อนี่ เออ อันนี้บ่ดื้อนี่ อันมาอันนี้บ่รู้เรื่องนี่ มาเสียเสกนี่ เออ เออ มามาจากประเทศแอฟริกานี่ <laughs> ขาวแล้วนี่ นี่ นี่ ขาวผ่องนี่ ขาวผ่องสิทธิชูชัย เออ เออบ่ดอกก็เป็นดอกผีบ่ทันได้ตาย ยังเป็นคนอยู่ ไปออกไปออกเนี่ยแท็กได้อะ แท็กเตอร์ไปค่ายออก คุณไปค่ายออกได้กินตลอดเวลาเลย อันนี้มาประเทศอเมริกาแอฟริกา เออ ประเทศใดละแอฟริกา ประเทศฝรั่งหรือประเทศญี่ปุ่น เออแอฟริกามันแต่ใส่กับไปเบิ่ง อืมมาตัวนี้เบ้ายากอะไรจะบอกเก็บขยะนี่ก็ยากอะไรนี่ พูดเลยที่ตายก่อน เออฝีสิเป็นอยู่ในท้องแล้วถ้าสิเกษียณยานเป็นฝีในท้องตายอยู่เบ้าแล้วพวกเจ้ายาก เป็นฝีเป็นฝีในท้องเบ้าน้ำดูหลาย เออ อ้าวอ้าวก็เป็นม้าน่ารักทุกคนแหละนะครูพูดเฉยๆพูดหยอกแต่คนนี้ขอพิเศษคืออย่าตีเพื่อนนะ นะ เออพ่อก็นิสัยดี